เราน้ำมันจะ
เตรียมวัตถุดิบ ก่อนพร้อม ธรรมดา บ่ได้ใส่ถุงมือเลย
เนี่ย อันนี้เราทำเองโดยไม่มีอาจารย์เลยนะคะ หน้าตาก็จะสวยงามประมาณนี้ สวยทั้งขนมสวยทั้งคนแพ็คสวยทั้งคนทำค่ะ โอเค เยี่ยมค่ะเยี่ยม
สายที่มีหน้าตาที่ดุดันเกรี้ยวกราดอย่างชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เห็นไหมคะหน้าตาสวยงามมาก
มึงอย่าสู้รู้ปากดีสอดรู้สอดเห็นอีกนะไม่งั้นกูจะกินตับไตไส้พุงมึงซะ
หน้าตาสวยงามแต่รสชาติ ไม่แน่ใจ
แม่ก็กลัวคลาน
อืม
อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะคะ กำลังแพ็ค เราจะโชว์ผลงาน ถุงละสิบบาทค่ะ ซื้อง่ายกินง่าย อร่อยด้วยค่ะ พร้อมขายนะคะ แต่ยังหาตลาดลงไม่ได้ ไม่รู้จะขายที่ไหน
ยังหาตลาดบ่
แต่ เรื่องความพร้อมที่จะขายนี่คือพร้อมมากค่ะ วันนี้เราก็สำเร็จนะคะ ทำเองเป็นรูปเป็นร่างสวยงาม
แกะถุงยังไม่ผ่านเลยเนี่ย
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะ โอ้ยเนาะบริเลียแล้วเนาะ กินโชว์
อร่อยมาก อร่อยลืมลูกลืมผัว
ยุคนี้ต้องขายถูกค่ะ ใช่ผูเฮ่
อืม ขาดแต่โลโก้
ไม่ต้องมีค่ะ